บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 246 ค่ะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมดนะคะ12 ชุดด้วยกันใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 5 ต้นนะจ๊ะจัดให้ในราคาที่ 289 บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะโดยคลิปนี้เราเจอกันในช่วงเย็นวันอังคารที่ 30 มกราคมนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันพุธนะคะที่ 30 มกราคมนั่นเองค่ะโดยที่สวนของเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะและอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อเรานะคะแอมจะมี Facebook ค่ะใช้ชื่อ Facebook ว่าบ้านนะบอนสีค่ะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะไม้สวยๆใน EP ที่ 246 นี้กันเลยจ้าสำหรับหน้าไม้ในชุดที่1นะคะลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นแรกค่ะชินบัญชรนะคะต้นนี้เริ่มกัดเม็ดสีม่วงมาแล้วนะคะต้นนี้นะชมพูอมม่วงนะคะชินบัญชร1กระถางค่ะแล้วก็นะคะรายการที่2นะคะจะเป็นนพเก้านะคะนพเก้าฟอร์มกอนะ1กระถางได้ไป2ต้นความสูงอยู่ประมาณ 14-15 เซนนะคะได้ไปแบบฟอร์มกอเลยนะคะแล้วก็ไม้ด่างอีก1ต้นนะคะต้นนี้นำเสนอมากๆค่ะน้องมีชื่อว่าน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะต้นนี้นะเขาจะมีความด่างขาวด่างเหลืองนะคะประมาณนี้นะคะน้องเป็นไม้ใบไทยนะคะสวยค่ะต้นนี้นะคะสวยถ้าใครชอบแบบว่าไม้กัดสีโทนอ่อนๆแล้วก็มีความด่างด้วยนะคะแนะนำค่ะน้ำผึ้งพระจันทร์สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบค่ะนะคะลูกไม้กาบกัดสี แดงนะคะต้นนี้สวยนะคะให้ดูใบเบี้ยเขาสิตรงเนี้ยสวยนะคะน่าเก็บค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นที่2นะคะก็จะเป็นลูกไม้กาบนะคะลูกไม้กาบโทนสีพาสเทลนะคะจัดไปให้ถึง2กระถางเลยนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง5ต้นในชุดที่1ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่2นะคะชุดที่2ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะไม้ด่างฟอร์มกอนะคะต้นนี้มีชื่อว่าซับพูนผลนะคะมีความแบบว่าด่างแดงนะคะต้นนี้นะจะด่างลึกนะคะ1กระถางได้ไป2ต้นค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะต้นนี้จะค่อยๆฉายแววด่างขึ้นมาสวยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ น้องเป็นไม้ใบยาวนะคะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ให้ดูหลอดใหม่มานะคะ ติดด่างเหลืองมาเลยนะคะต้นนี้สวยมากค่ะ แล้วก็บอนกาบในรายการนี้ลูกค้าจะได้ไปถึง3ต้นเลยนะคะ ต้นแรกค่ะ เทพดารา1กระถางนะคะ ต้นที่2นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพนาคานะคะ น้องเป็นไม้ด่างนะกาบด่างนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ หลวงปู่แหวนอีก1กระถางค่ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง5ต้นในชุดที่2ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่3นะคะ ชุดที่3ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะ ต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะ ขึ้นด่างส้มมาสวยมากๆค่ะ ส่วนต้นที่2นะคะต้นนี้มีชื่อว่านะคะ พระนางมณีวาสนานะคะ ติดด่างมาสวยมากๆค่ะ ให้ไปอีก1กระถางค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นไม้ด่างเปรอะนะคะ จะค่อยๆฉายแววสวยนะ สุริยะทรงกรดความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะ ให้ไป1กระถางค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบค่ะ มีชื่อว่าวิรัญญานะคะ กัดสีชมพูเนาะเขาจะออกแนวลักษณะเปรอะนะ เขียวเปรอะชมพูนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะ1กระถางได้ไป2ต้นนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองเพชร ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพดารานะคะ ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง5รายการในชุดที่3ไปด้วยจ้า ที่รายการชุดที่4นะคะ ชุดที่4ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะ ขึ้นลายแบบว่าป้ายสวยมากๆค่ะ ต้นนี้นะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะ ให้ดูการกัดสีป้ายของเขานะสวยค่ะ เป็นไม้ที่ทำยาก1ต้นเลยนะคะ แล้วก็ไม้ด่างนะคะที่แอมจัดให้อีก1ต้นนะคะณเมืองนนท์ค่ะ ต้นนี้ติดด่างส้มนะคะ ด่างส้มค่ะ หน้าไม้เขาสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูแต่ละใบเนาะนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้แล้วค่ะ ส่วนบอนกาบต้นนี้นะคะ โทนสีเข้มนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนนะคะ มีชื่อว่าปิ่นกินรีนะคะ น้องเป็นกาบกับสีนะโตไปสวยมากๆค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กาบต้นที่2นะคะ อันนี้อยู่หลบแบบว่าอยู่หลบแดดไปนิดหนึ่งนะคะ สีก็เลยจืดค่ะ มีชื่อว่าวิรัญญานะคะโตไปนะคะ เขาจะมีการกัดสีเปรอะเนาะ ชมพูเปรอะเขียวนะคะ เขียวเปรอะชมพูนะคะ ต้นนี้กัดสีแน่นอนค่ะ เป็นบอนกาบที่สวยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะ เป็นไม้ใบหนานะคะ กัดสีแดงนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะรากเดินมาแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ พรทิพย์สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ ถ้าโตไปนะคะ หัวแก่เขาจะกัดสีออกแนวลักษณะประมาณแดงอมชมพูแล้วก็กระดูกแดงนะคะต้นนี้คือสวยน่าเก็บค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หน้าไม้ทั้ง5ต้นในชุดที่4จ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะ ชุดที่5ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง แนะนำไม้ป้ายต้นนี้เลยนะคะ ป้ายชัดป้ายสวยมากค่ะ เทเวศนฤมิตนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายสวยนะคะน่าเก็บเลยนะ ต้นเดียวก็คุ้มแล้วค่ะนะคะ ยังไม่พอค่ะ จัดไม้ป้ายต้นนี้ให้อีกหนึ่งกระถางนะคะ มีชื่อว่าก้าวทับนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายนะ โตไปกับสีสวยมากๆค่ะนะคะ แล้วก็จัดลูกไม้ใหม่ที่สวนให้อีกหนึ่งกระถางนะคะ ลักษณะต้นนี้จะออกแนวหวานนะคะมีความป้ายแดงทับด้วยนะคะน้องสามารถย้ายขึ้นกระถางนะคะ6นิ้วได้แล้วนะคะสวยค่ะต้นนี้นะคะแล้วก็นะคะบอนกาบค่ะลูกค้าจะได้บอนกาบกัดสีไปนะคะต้นนี้กัดสีสวยนะคะเม็ดสีเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเขาจะเป็นบอนสีบอนกาบกัดสีนะคะเป็นลูกไม้นะ1กระถางได้ไป2ต้นแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าโตไปสวยแน่นอนค่ะลูกไม้กาบต้นนี้นะคะแล้วก็กาบอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้เป็นกาบเก่านะคะมีชื่อว่าพิกุลทองค่ะโตไปสวยเช่นกันนะคะกาบเขียวๆแบบนี้บอกเลยนะโตไปสวยมากๆค่ะนะคะเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังค่ะสำหรับกาบหน้าไม้ในชุดนี้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะนะคะหน้าไม้ทั้ง5ต้นในชุดที่5จ้าต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะจะได้อะไรไปบ้างต้นนี้คือด่างสวยมากๆค่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูรายใบก่อนเนาะน้องมีชื่อว่ามนมายานะคะด่างสวยค่ะต้นนี้นะสามารถย้ายขึ้นกระถางนะคะ6หรือ8นิ้วได้แล้วนะต้นนี้ด่างสวยมากๆค่ะลูกค้าเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะมนมายา1กระถางค่ะนะคะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะต้นนี้นะนางรากสดเทวีป้ายแดงสวยๆความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะให้ไปอีก1กระถางค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้เปรอะนะเปรอะลายปลาคาร์ฟนะคะมีชื่อว่านะคะเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วต้นนี้จะออกลักษณะทรงใบยาวแล้วนะคะไม่กลมนะคะแต่โทนสีสวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้เก่านะเขาจะออกลักษณะด่างเปรอะนะคะมีชื่อว่า ด่างเกยชัยนะคะด่างเกยชัยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้โทนสีเข้มค่ะนะคะชุดนี้น่าเก็บมากๆค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะไม้ rare item มาแรงปี65นะคะธาตุบางแก้วอีก1กระถางค่ะนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆในชุดที่6ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่7นะคะชุดที่7ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะแนะนำกระถางแรกเลยนะคะต้นนี้สวยมากค่ะมีชื่อว่าเมืองเกราะเกร็ดนะคะเมืองเกราะเกร็ดต้นนี้ด่างมาดีด่างมาสวยนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนสามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็ต้นที่2ค่ะต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างเช่นกันนะคะมีชื่อว่าณเมืองนนท์นะเดี๋ยวจะให้ดูใบนี้นะคะติดเชื้อด่างนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วค่ะยังไม่พอนะคะแอมจัดมาลูกไม้ด่างต้นนี้ไปให้ด้วยนะต้นนี้นะคะจะมีความ ด่างเปรอะนะคะเป็นลูกไม้นะต้นนี้สวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะแล้วก็ต้นนี้นะคะสายดำสาย dark ค่ะพรพระร่วงค่ะ1กระถางนะคะแล้วก็จัดตับเดือนโทนสีเข้มๆให้อีก1เดือนนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเดือนกันยายนนะคะโตไปสวยมากค่ะนะคะ ฝากนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะหน้าไม้สวยๆในชุดที่7จ้า ฝากต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่8นะคะชุดที่8ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างค่ะต้นแรกนะคะไม้ด่างสวยมากนะคะด่างขาวด่างแดงนะคะด่างดีค่ะนะคะต้นนี้มีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะมงคลปฐมแอมลืมไปค่ะจะมีมงคลปฐมกับมงคลมณีนะคะต้นนี้เป็นไม้ใบยาวนะคะใบหนามีชื่อว่ามงคลปฐมค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณระดับ 14-15 เซนนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วค่ะต้นที่2นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะทรัพย์เจริญค่ะชื่อดีเป็นมงคลนะคะน่าปลูกเลี้ยงค่ะแล้วก็ต้นที่3นะคะต้นนี้เป็นไม้เหลืองกับสีตอนแรกเขาจะเป็นขึ้นพื้นสีขาวก่อนเนาะถ้าได้รับแดดที่เพียงพอเนาะเขาก็จะขับสีนะคะออกโทนชมพูอ่อนๆมาด้วยนะคะเหลืองพิมพ์จันทร์1กระถางค่ะแล้วก็จัดบอนกาบไปให้ด้วยค่ะต้นนี้เป็นลูกไม้กาบนะพื้นใบเขาจะออกโทนสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็มีเม็ดแดงด้วยนะคะเป็นลูกไม้กาบค่ะแล้วก็ลูก ต้นนี้ไม่ใช่ลูกไม้กาบนะคะมีชื่อว่าฉัตรชบานะคะโตไปสวยมากนะคะจะเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะจะออกแนวลักษณะแบบว่าเขียวชมพูนะคะจะเป็นเขียวชมพูการไล่สีของเขาจะ สีเขาจะแตกออกมาจากกระดูกนะแล้วก็มีความนะคะเม็ดชมพูนะคะละเอียดกระจายทั่วใบนะคะอัดแน่นสวยมากค่ะนะคะฉัตรชบาน่าเก็บนะจ๊ะเป็นบอนกาบที่น่าเก็บมากๆค่ะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง5ต้นในชุดที่8จ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่9นะคะชุดที่9นะคะจะมีอะไรบ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะด่างสวยแต่ไกลค่ะเมืองเกาะเกร็ดนะคะลายสวยๆ1กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนนะคะต้นน้องแข็งแรงแล้วค่ะแล้วก็ไม้ด่างเหลืองอีก1ต้นนะคะแบบใบใหม่มาคือด่างเหลืองสวยมากนะพระนางมณีวาสนา1กระถางค่ะแล้วก็นะคะแอมนำนะคะลูกไม้จากที่สวนมาแบ่งปันด้วยนะคะ3กระถางค่ะอันนี้นะคะจะเป็นลักษณะนะทรงใบหอกแต่น้องเป็นบอนกาบนะคะกาบลายปลาคาร์ฟนะคะแอมเรียกแบบนี้นะคะมาแบ่งปัน1กระถางค่ะลายสวยนะคะต้นนี้นะเป็นลูกไม้ที่ลายสวยมากค่ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะโทนสีอ่อนๆสีชมพูนะคะสวยนะเป็นบอนกาบอีก1กระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะน้องเป็นบอนหอกใบหอกนะป้ายใบแหลมนะคะแล้วก็แอบติดป้ายไปด้วยนะต้นนี้นะคะเขาจะออกแบบว่าออกโทนม่วงๆนะคะโทนดำแบบม่วงๆนะอันนี้แอมเลี้ยงสุดมาแล้วค่ะโทนสีสวยนะคะแล้วก็ใบหนาก้านตั้งตรงนะคะฟอร์มใบดกนะคะไม่ได้แบบว่าพูดให้ซื้อนะคะแต่ต้นนี้แอมเลี้ยงมาสุดแล้วค่ะสวยมากๆค่ะชุดนี้นะถึงจะเป็นลูกไม้แต่ก็น่าเก็บนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง5รายการในชุดที่9ไว้ด้วยจ้า ต่อกันที่รายการชุดที่10นะคะชุดที่10จะได้อะไรไปบ้างต้นแรกค่ะด่างสวยด่างเข้มนะคะ เพชรเมืองนนท์1กระถางค่ะนะคะแล้วก็ต้นที่2นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะติดป้ายไปด้วยนะคะลูกค้าจ๋า นะคะใบเบี้ยก็ป้ายใบมาใบที่3อันนี้จะเป็นใบที่3มาเขาก็ป้ายนะคะยังไงน้องมีเชื้อป้ายนะคะแตกหน่อมาให้ลูกป้ายแน่นอนค่ะแล้วก็ไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการโอ้โหชุดที่10ลูกค้าจะได้ไม้ป้ายไปถึง3กระถางเลยนะคะชุดนี้สุดคุ้มค่ะนะคะทรัพย์เจริญ1กระถางค่ะส่วนต้นนี้นะวาสุกรีค่ะใบหนาฟอร์มใบดกนะคะโทนสีอ่อนๆเนาะโทนสีชมพูนะคะวาสุกรีนะคะต้นนี้น่าเก็บค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะทรงใบหอกกัดสีชมพูกระดูกเขียวนะคะฟอร์มใบดกความสูงอยู่ที่ประมาณ 14-15 เซนนะคะน้องน่าเก็บนะคะต้นนี้นะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง5ต้นในชุดที่10ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่ชุดที่11นะคะชุดที่11จะได้ไม้ด่างไปถึง2ต้นเลยนะคะต้นนี้นะคะสวยนะเป็นด่างที่สวยมากๆนะคะมีชื่อว่านะคะน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะตอนเล็กๆเขาจะขึ้นด่างขาวก่อนค่ะแล้วก็โตไปสักพักนะคะเขาจะมีความด่างชมพูด่างเหลืองมาด้วยนะมีชื่อว่าน้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง8ได้เลยค่ะน้องเป็นไม้ใบไทยทรงใหญ่นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ด่างนะคะเขาจะเป็นด่างแดงนะคะด่างลึกๆเลยนะสวยค่ะต้นนี้นะเดี๋ยวให้ดูใบนี้อยากจะให้ดูใกล้ๆว่านะคะน้องเป็นไม้ด่างที่สวยมากนะคะซับพูนผล1กระถางค่ะด่างสวยด่างเข้มๆนะคะแล้วก็ให้กับป้ายต้นนี้ไปด้วยนะมีชื่อว่าเทพคีรีนะคะเทพคีรีเป็นไม้ป้ายที่ทำยากมากๆค่ะนะคะกาบนี้นะคะน้องเป็นกาบที่ใหญ่แล้วก็ใบดกนะเทพคีรีนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ความสูงอยู่ที่ประมาณ11เซนนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะให้ลูกไม้ใบหอกค่ะต้นนี้ลูกไม้ใบหอกนะคะโตไปจะกัดสีแบบว่าน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลแดงนะคะแล้วก็จะมีกระดูกนะคะ กระดูกออกโทนน้ำตาลไหมนะคะต้นนี้สวยใบหอกค่ะสะโพกเขาจะกว้างนะคะปลายใบแหลมค่ะแล้วก็ลูกไม้กาบต้นนี้นะคะให้ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะจะออกโทนน้ำตาลอมแดงนะคะสวยเช่นกันนะคะโทนสีเรือนแสงนะคะบอนกาบ1กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่11ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่12นะคะจะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นนี้ด่างสวยมากนะคะมณีล้อมเพชรค่ะ1กระถางให้ดูใบนะลายใบมาแบบว่าสวยมากๆน่าเก็บนะคะแล้วก็ไม้ป้ายค่ะต้นนี้นะจังหวัดระยองนะคะพื้นชมพูป้ายเขียวนะมีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 13-14 เซนนะคะน้องเป็นไม้ป้ายสวยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าฟ้ากุ้งนะคะใบหนาโทนสีชมพูนะคะน่าเก็บค่ะแล้วก็นะคะไม้ฟอร์มกอค่ะนะคะต้นนี้นะเห็นเขียวๆแบบนี้นะคะน้องสวยมากค่ะมีชื่อว่าหยกกำมะหยี่นะคะโตไปหัวแก่นะคะจะกัดใบออกดำเลยนะคะการไล่สีของเขานะคะโทนสีนะคะจริงของเขานะสีจริงของเขาจะออกเหมือนสีกระดูกตรงนี้เลยนะคะให้หัวเขา แก่ก่อนนะอายุประมาณสัก8เดือนนะคะจะกัดดำนะคะต้นนี้กัดดำค่ะนะคะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้กาบนะคะแถมไปให้ในตัวนะคะได้ไป1กระถางได้ไป2ต้นนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะจะเป็นคุ้มซับด่างนะคะคุ้มซับด่างนะโทนสีเขาจะออกเปรอะด่างนะคะแล้วก็มีแอบป้ายไปด้วยนะต้นนี้นะคะไปลุ้นนะคะเผื่อลูกค้าจะได้แบบไม้ใหม่ๆอีกสัก1ต้นก็ได้นะคะต้นนี้ฟอร์มใบดกเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะคุ้มซับค่ะนะคะหน้าไม้ในชุดที่12นี้ก็น่าเก็บนะคะฝากไว้ด้วยจ้าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่246นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด12ชุดด้วยกันใน1ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด5ต้นจัดให้ในราคาที่289 บาทจัดส่งฟรีนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะโดยคลิปนี้นะคะเราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้ค่ะนั่นคือวันพุธที่31มกราคมนะคะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ ทวนกันอีกรอบนะคะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ลูกค้ามีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ